รัก7 ปี ยังดีเหมือนเดิม ความรักของฉัน เริ่มต้นจาก หนุ่มข้างบ้าน เราสองคน เริ่มมองตากัน และตกหลุมรักกัน ในที่สุด จากวันนั้น จนถึงวันนี้ ก็7 ปีแล้ว เราเดินไปโรงเรียนพร้อมกัน และกลับบ้านพร้อมกันเสมอ ความรักของเราทั้งสองคน ค่อยๆเบ่งบานขึ้น มันเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ จนเราทั้งสองคนเรียนจบ และเริ่มมีงานทำ ความรักของเรา มันก็เริ่มมากขึ้น มากขึ้น จนฉัน อยากจะแต่งงาน แต่ทำยังไงได้ ในเมื่อฝ่ายชาย ยังไม่มาขอ ฉันก็ต้องรอต่อไป ฉันหวังว่า เขาจะมาขอฉัน ก่อนที่ฉันจะอายุครบ30นะ ผู้ชายที่แสนดีคนนี้ ฉัน จะไม่ปล่อยไปเด็ดขาด เราทั้งสองคน ทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ เราก็จะดีกัน และแล้ววันที่ฉันรอคอย ก็มาถึง เขาเป็นคน เก็บความลับไม่เก่งเลย แค่ดูจากสีหน้าเขา ฉันก็รู้แล้ว ว่าเขากำลังจะคิดอะไร เย้ วันนี้เขาต้องขอฉันแต่งงานแน่นอน จริงๆด้วย เขาคุกเข่าต่อหน้าฉัน และขอฉันแต่งงาน ซึ่งฉัน ก็อึ้งไปเลย ความรักตลอด7 ปีของฉัน มันกำลังจะเดินหน้าต่อไป ฉันดีใจจนพูดไม่ออก ได้แต่ตอบว่า ตกลงค่ะ ฉันร้องไห้ ด้วยความดีใจ ที่ฉันจะได้แต่งงาน ก่อนอายุครบ 30 ปี เพราะฉันอยากเป็นคุณแม่ยังสาว ตอนนี้ ฉันอายุ 23 แล้ว นอกจากเขาขอฉันแต่งงานในวันนี้แล้ว เขาบอกว่า มีเซอร์ไพรส์ให้ฉันอีกอย่างหนึ่ง ฉันก็ลุ้นอยู่ ว่ามันคืออะไร เขาพาฉัน มาสถานที่แห่งหนึ่ง ฉันก็รู้ได้ทันที ว่าที่นี่คือ เรือนหอของฉันนั่นเอง แต่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่ามันจะหลังใหญ่ขนาดนี้ ฉันตื่นเต้น และดีใจมาก ตลอดเวลา เขาไม่เคยบอกฉันเลย ว่าเราจะได้อยู่เรือนหอ ที่ใหญ่ และสวยขนาดนี้ ฉันได้แต่อึ้ง และน้ำตาไหล ที่เขาทำงานหนัก ในวันหยุด ไม่มีเวลาให้ฉันสักเท่าไหร่ ก็เพื่อสิ่งนี้นะหรอ ฉันกอดเขา และบอกเขาว่า ฉันรักเขานะ และแล้ว ก็มาถึงงานแต่งงานของฉัน เป็นงานแต่งงานในฝัน ที่ฉันคิดไว้ เขาช่างเป็นเจ้าบ่าว ที่หล่อที่สุด ในสายตาของฉัน ฉัน ช่างเป็นคนที่โชคดีมาก เขาบอกเอาไว้ว่า คบกัน7 ปี อาจจะมีการเลิกลา แต่สำหรับคู่ฉันแล้ว ฉันคิดว่า ความรัก มันเริ่มมากขึ้น มากขึ้น ต่อให้7 ปี 10 ปี หรือว่า 20 ปี ฉันก็ยังจะรัก ผู้ชายคนนี้ หลังจากแต่งงาน ฉันก็เป็นแม่บ้านเต็มตัว ไม่ต้องออกไปทำงาน ทำกับข้าวให้สามีกิน เขารู้สึกชอบ ที่ฉันเป็นแบบนี้ เราทั้งสอง กะจะมีลูกเลย ถึงเขาจะทำงานหนักแค่ไหน มีผู้หญิงมายุ่งสักกี่คน เขาก็ไม่เคยสนใจ เขายังดูแลฉันเหมือนเดิม ไปกินข้าวด้วยกันตอนเย็น ตอนเช้า ก็ยังได้กินข้าวอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่า เขารักฉันคนเดียว รัก ตั้งแต่แรกเห็น เขาเอาใจเก่งมาก ซื้อดอกไม้ ซื้อของขวัญ ในวันพิเศษ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เรียกร้องอะไรก็ตาม จนฉันมั่นใจแล้วว่า ฉัน อยากจะมีลูก เวลาผ่านไป ฉันได้เป็นคุณแม่แล้ว แถมยังเป็นคุณแม่ลูกแฝดอีกต่างหาก ตอนนี้ ฉันมีลูก2 คน บวกในท้องอีก1 ครอบครัวของเรา มีความสุขมาก